เหล็กหน้าโลหิตทางนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหลบหน้าข้ามาได้สักพักเลยนะ เดี๋ยวนี้ดีกันแล้วหรือไร ท่านปู่ ดูท่ารังสีอำมหิตจะหายไปแล้ว มิเพียงทวารด่านเป็นตาย หากกระทั่งจุดชีพจรเซแม็กยังทะลวงผ่านไปได้เช่นนี้ เวลานี้รังสีอำมหิตได้ถูกควบคุมไว้โดยสิ้นเชิงแล้ว ช่างน่าสงสัยอย่างยิ่ง หือ สงสัยกระไรหรือ เด็กโง่งมเยี่ยงหิงอย่างเจ้า ไฉนจึงสามารถบรรลุถึงระดับนี้ได้ ความลับประจำตระกูล แม้จะเป็นเรื่องน่าประหลาด ทว่าก็ต้องยอมรับว่าเจ้าสำเร็จการเอาชนะสายลมไปพร้อมกับการยิงเป้าเคลื่อนไหวที่เป็นพื้นฐานเรียบร้อย เฮ้อ พื้นฐานหรือไร ท่านปู่ข้าน่ะเป็นจอมเกาทัณฑ์ผู้มิเคยยิงพลาดสักหน ต่อให้ใช้วิชาจิ้งจอกสัญจรไปพร้อมๆกันกับแผลงเกาทัณฑ์ก็มิเคยพลาด พิ้ว กระทั่งแผลงต่อเนื่องสามดอกก็มิพลาดพ้น เด็กบัดซบ อย่าเอาอวดเบ่ง ก็มันเป็นเรื่องจริงเท่านั้น หาว่าข้าอวดเบ่งได้เช่นไร อ้า ลมปราณควบคุมธนูเป็นวิชาขั้นสูงของวิชาเทพเกาทัณฑ์หรือไร ข้าเคยได้ยินแต่ลมปราณควบคุมกระบี่ เฮ้อเฮ้อ ข้าละไม่เข้าใจนักว่าลูกธนูจะไล่ตามติดอย่างกับอสรพิษเลื้อยไปมาได้หรือไร ถ้าลมปราณควบคุมกระบี่ทำได้เช่นนั้น ลูกธนูก็สามารถทำได้เฉกเช่นเดียวกัน เจ้าสามารถออกล่าโดยที่ไม่มีลูกธนูได้หรือไม่ หือ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เกาทัณฑ์ไร้เงาที่ถือเป็นสุดยอดวิชาเทพเกาทัณฑ์ทำได้ แสดงให้ข้าได้ประจักษ์สิ ถ้ามันเป็นไปได้ขนาดนั้น ขีดจำกัดเราอยู่แค่วิชาเทพเกาทัณฑ์ แต่เคยมีบรรพชนของตระกูลเราไปถึงสุดยอดวิชาเทพเกาทัณฑ์มาแล้ว ให้ถือธนูทั้งๆที่ไม่มีกระทั่งลูกธนู มีเพียงแต่การรั้งสายธนูไปมาเท่านั้นแหละที่ทำได้ พูดจาเหลวไหลทั้งเพ ปีนี้เจ้าอายุเท่าใด สิบเจ็ดปี เนื่องจากเจ้าสำเร็จวิชาทั้งจิ้งจอกสัญจรและแผงต่อเนื่องแล้ว ยามนี้ต้องถือว่าเจ้าสำเร็จวิชาเทพเกาทัณฑ์ ยามตะวันรุ่งสาง หลังกราบไหว้บรรพชนแล้ว จงเร่งเดินทางไปยังถ้ำบรรพชนที่เป็นดั่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเรา บรรพชนรุ่นที่สิบเจ็ดได้หลงเหลือวิทยายุทธพลังนิลกาฬและวิชากระบี่สามกระบวนท่าไว้ให้ ณ ที่แห่งนั้น นี่เป็นวิทยายุทธสะสมกำลังภายในขั้นสูงสุด ซึ่งบรรพชนของเราเป็นผู้คิดค้นขึ้น พลังนิลกาฬ ท่านบรรพชนเป็นผู้หลานอินจีโซมูลเองขอรับ ผู้หลานหมายมั่นจะสานฝันเป้าหมายของตระกูลไปให้ถึงจุดสูงสุดของท่านได้โปรดชี้แนะผู้หลานด้วย โห สูงระดับนี้ทำเอาตัวสั่นได้เลย ประตูทางเข้าตระกูลอินจี เฮ้อ เป็นสิ่งใดกัน เอ๊ะ รังสีอำมหิต บัดซบ เป็นสิ่งใดกันแน่ หรือเราจึงตระหนกกว่าเหตุไปเอง ประเสริฐ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายมีชัย บ้าชิบ พลังลึกลับหรือไร บัดซบ กระทั่งรังสีอำมหิตยังเอาชนะมิได้เช่นนั้น สมกับเป็นวิชาปัญญาบารมีสูตร พลังลึกลับมหาศาลหายไปสิ้น แตกต่างกันลึกลับ ฮ่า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  อ้อ ลมปราณที่แผ่เข้ากดดันเป็นสิ่งใดกันแน่ บ้าชิบ อย่างไรข้าก็ไม่ยอมแพ้ บัดซบ กระทั่งจะขยับก้าวเดียวก็ไม่ได้ ที่สุดแล้วต้องพ่ายแพ้หรือไร เอ๊ะ น่ะ นั่นมัน หอ หอ มา มีเรื่องน่าอายเช่นนี้ น่าประหลาดโดยแท้ พลังเมื่อครู่ถูกส่งผ่านมาจากภาคเหล่านี้หรือไร เอ๊ะ อะไรกัน วิชาลับประจำตระกูลหรือไร บัดซบ ไยจึงหนักถึงเพียงนี้ ขนาดเพียงสองจาเอง กลับหนักมิด้อยกว่าก้อนศิลา ดูท่าคงไม่ต่ำกว่าร้อยกิน จะนำไปใช้ได้อย่างไร ลำพังแค่ถือไปมา ก็กินแรงไปไม่น้อยแล้ว โนบุมีนามว่าอินจิฮิก เราชมชอบกระบี่มากกว่าเกาทัณฑ์ โนบุได้แต่ฝึกปรือวิชาประจำตระกูลจนล่วงเลยสู่วัยสี่สิบ ซึ่งนับว่าสายเกินกว่าที่จะฝึกวิชากระบี่ อย่างไรก็ดี ดั่งคำโบราณว่าไว้ หมื่นวิชาล้วนคืนสู่รากเหง้า ด้วยมีความรู้เรื่องวิชาเกาทัณฑ์อยู่แล้วเป็นทุนเดิม เราจึงมิได้วิตกกังวลนัก หลังจากใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำศิลาแห่งนี้เป็นเวลากว่ายี่สิบปี ในที่สุดเราก็คิดค้นเพลงกระบี่สามกระบวนท่าสำเร็จ แม้มีเพียงสามกระบวนท่า แต่เราก็เชื่อว่าเป็นวิชากระบี่ที่ไร้เทียมทานและทรงอานุภาพกว่าเพลงกระบี่อื่นใดในใต้หล้า โห ถ้าจะเป็นคนที่อีกสูง ถึงกระนั้นทุกสิ่งที่ดูสมบูรณ์ย่อมต้องมีข้อบกพร่องซุกซ่อนอยู่ ไม่นานหลังจากนั้นเราก็ได้ทราบถึงจุดอ่อนของวิชากระบี่นี้ หือ จุดอ่อนหรือ อานุภาพของเพลงกระบี่ถือได้ว่าสะท้านผืนฟ้าสะเทือนผืนแผ่นดิน ทว่าหากไร้ซึ่งกำลังภายในที่แข็งกล้า หลังจากใช้สักกระบวนท่าย่อมต้องสูญสิ้นเรี่ยวแรง นี่จึงเป็นข้อด้อยหากเปรียบเทียบกับเพลงกระบี่อื่นๆ ด้วยเหตุนี้โนบุจึงต้องคิดค้นวิชาที่ช่วยให้สามารถสะสมลมปราณได้มากพอในระยะเวลาอันสั้น วิธีการโคจรลมปราณที่ช่วยให้ลมปราณเกิดความสงบนิ่งไม่แตกซ่าน ทั้งยังหลงเหลือพลังไว้ในร่างกายของผู้ฝึกเสมอ จึงเป็นวิธีการสะสมกำลังภายในที่ยอดเยี่ยมและเหมาะที่สุด อ่า หนทางของโนบุยังอีกยาวไกล แต่ทว่าดวงอาทิตย์กลับตกดินแล้ว เมื่อเวลาผ่านล่วงเลยไป เราก็ตระหนักได้ว่าเวลาในชีวิตของตนเองเหลืออยู่อีกไม่มาก เหตุใดจึงยึดติดอยู่กับเรื่องราวทางโลกเช่นนี้ เช่นไรเสียทุกสรรพสิ่งเมื่อตายล้วนต้องกลับคืนสู่ความว่างเปล่า โนบุได้ตัดสินใจละกิเลสและปล่อยวางความทุกข์ทั้งปวง ยามนั้นเองที่เราได้รู้แจ้งในสิ่งหนึ่ง นิลกรรมปล่อยให้สรรพสิ่งดำเนินไปตามวิถีของมัน โดยปราศจากการปรุงแต่งของมนุษย์ เช่นนี้จึงจะบรรลุนิลกรรมได้ สำหรับนามที่ใช้เรียกขานวิชากระบี่สามกระบวนท่านั้น เราขอไหว้วานผู้มีวาสนาฝึกปรือช่วยตั้งให้ ส่วนวิชาสะสมกำลังภายใน เราขอเรียกว่าพลังนิลกรรม โอ้ คิดค้นวิชาอยู่เบื้องหน้าความตาย น่าเลื่อมใสอย่างยิ่ง ประเสริฐแท้ ว่าแต่เป็นสิ่งใดกัน มีอีกลายมือหนึ่งปรากฏอยู่ในตำรา โนบุมีนามว่าอินจูมูกึ ตัวเรานั้นแตกต่างจากท่านปู่ เนื่องเพราะมิได้ชมชอบกระบี่ หืม เช่นนั้นท่านนี้ก็คือบรรพชนอีกคนของเราหรือไร น่าสับสนอย่างยิ่ง ตามวาจาของท่านปู่ นับแต่บรรพชนรุ่นที่สิบเจ็ด เราถือเป็นคนแรกที่เข้ามา ดูท่าวาจาของท่านปู่คงผิดเพี้ยนไปแล้วกระมัง โนบุนั้นภาคภูมิใจในวิทยายุทธของตระกูลเป็นอย่างมาก ต่อให้ปราศจากพลังนิลกาฬหรือวิชากระบี่ เราก็เชื่อมั่นว่าสามารถเป็นหนึ่งได้ สุดยอดวิทยายุทธที่โนบุสามารถร่ายรำคือลมปราณควบคุมเกาทัณฑ์ ยามนั้นพลังลมปราณของเราบรรลุสังกัปจาเป็นที่เรียบร้อย จึงมีความมั่นใจอย่างยิ่ง มาเทียบกันสักคราวระหว่างวิชากระบี่สามกระบวนท่าของบรรพชนกับวิทยายุทธของเรา ยา เป็นไปไม่ได้ เรากลับมิอาจเอาชนะเพลงกระบี่ได้แม้เพียงหนึ่งกระบวนท่า กล่าวได้ว่าวิชากระบี่ของท่านปู่ผ่านพ้นระดับไร้เทียมทานไปแล้ว นับว่าเป็นวิทยายุทธสวรรค์โดยแท้ แม้ท่วงท่ามิได้สง่างาม กระนั้นกลับสามารถสยบคู่ต่อสู้ได้ภายในสามกระบวนท่าเหลือเชื่อยิ่งนัก โนบุจึงขอเรียกวิชากระบี่นี้ว่า สามกระบี่ไร้เทียมทาน ถึงจะเป็นวิชากระบี่ ทว่าก็นับเป็นวิทยายุทธประจำตระกูล เราขอยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ เนื่องจากตัวเราชมชอบในเกาทัณฑ์มากกว่ากระบี่ เช่นนั้นเราจะทำให้วิชาเกาทัณฑ์มีระดับพลังเหนือกว่าลมปราณควบคุมเกาทัณฑ์บรรพชนยังคิดค้นเพลงกระบี่ไร้เทียมทานได้ เยี่ยงนั้นเราจะคิดค้นวิชาเกาทัณฑ์ไร้เทียมทานเฉกเช่นเดียวกัน เราจึงเพียรพยายามโดยมิได้ท้อถอย ที่สุดก็สามารถคิดค้นจนเป็นผลสำเร็จ ชื่อของวิทยายุทธนี้คือเกาทัณฑ์ไร้เงา อานุภาพของมันเป็นดั่งที่ใช้เรียกขาน สุดยอดวิถีเกาทัณฑ์ที่มิจำเป็นต้องใช้ลูกธนู เฉกเช่นวิถีกระบี่ที่สามารถแผ่รังสีกระบี่ เกาทัณฑ์ไร้เงาก็อาศัยลมปราณทดแทนลูกธนูได้เช่นกัน เหลือเชื่อ สิ่งที่ท่านปู่พูดเป็นความจริง